สวัสดีครับ ผมนมเปรี้ยวครับ อยู่กับแม่หนูนาครับผม เช้านี้เปรี้ยวนอนอาบแดดครับ อาบแดดแล้วยังไงลูกกินข้าวไหมนี่ สายแล้วนะ กินข้าวหน่อยเร็วเร็ว งำหน่อยงำหน่อย ให้กินเองก็ไม่กินนานเมิน ให้กินเองเมินเมินเมินงำงำงำลูกเอางำแม่ป้อนก็ได้เอา พี่ดินเอ้ยคิดถึงนมเปรี้ยวไหม ไม่ไปเปรี้ยวไม่ไปกินมางำก่อน เปรี้ยว เปรี้ยวมางำก่อนลูกมา มางำข้าวกันเร็วๆแม่จะไปทำงานเร็วๆเร็วๆมา เดี๋ยววิ่งตามแม่อย่างดีเดี๋ยวก็วิ่งตามแม่นะ มางอนเหรองอนไม่อาบแดดเลยลูก เปรี้ยวงอนไม่งำ แม่ป้อนก็ได้เอ้าถ้าเปรี้ยวไม่งำแม่ป้อนก็ได้เอ้า งำต่อลูก เอาใจนะครับ ดีต่อใจครับผม ไอแม่ป้อนครับ ไม่ยอมกินเองครับ หนีจากเตียงมานั่งมาหลบอยู่ตรงร่มนี้ ขี้ตาก็มีนี่ขี้ตา กินแล้วจะได้ตามแม่ไปเล่น เปรี้ยวให้แม่เอาใจครับ แซ่บบ่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหม นมเปรี้ยวนี่ให้แม่เอาใจเลย เปรี้ยวให้แม่เอาใจครับ งำเองก็แม่งำครับอย่าให้แม่ป้อนครับ แม่ไม่ได้ป้อนนานแล้วเนาะ เอ๊ะแม่ไม่ได้ป้อนเปรี้ยวนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลนดิ้นลนดิ้น เดี๋ยวดูขานี่สิ ขานี่มีเม็ดหนึ่ง มีเม็ดหนึ่งที่หล่นดิน นั่นแหละแม่ไม่ได้ป้อนเปรี้ยวเลย นานแล้วครับแม่ไม่ได้ป้อนเปรี้ยวเลยครับ แม่ครับป้อนเปรี้ยวหน่อยนะครับเปรี้ยวอยากให้เอาใจครับ ใกล้จะหมดแล้วลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเอากินเอากินต่ออีกหน่อยนึงใกล้จะหมดแล้วครับ มีความน่ารักของนมเปรี้ยวนะครับ อยากให้แม่เอาใจครับผม ถ้ามีพี่นินกินด้วยก็จะสนุกนะครับ รูปหล่อของแม่ รูปหล่อของแม่ครับ โอ้อร่อยจนเลียมือเลยเหรอ อร่อยจนเลียมือแม่เลยเหรอเปรี้ยว เดี๋ยวแม่เอาขนมมาให้อีกนะ แม่เอาขนมมาให้กินอีก เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมก่อนนะครับใจเย็นๆครับ อุ้ยกินเกลี้ยงเลย นมเปรี้ยวกินเกลี้ยงเลยครับเดี๋ยวแม่ไปเอาขนมมาให้ลูกรอแป๊บนึง มาแล้วแม่เอาขนมมาแล้ว นี่เอาสองสีนี้ เปรี้ยวชอบกินสีเขียวนะครับผักหรือเปล่าสีเขียวนี่ เอาสีเหลืองไหมถ้างั้นน่ะ เอาไม่เอาสักสีเลย เอาสักสีหน่อยเร็วเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้เอา พี่กอลัมเอ้ยพี่เรากอลัมมากินนมเปรี้ยวเด้อ เดี๋ยวแม่ทำแท่งเล็กให้เอาไหม อุ้ยหักไม่ได้นี่ เอาหักก็ได้นี่หว่าว้าย หักก็ได้หักก็ได้ โอ้ยทำแท่งเล็กๆให้นมเปรี้ยวกินก่อน อุ้ยกินกินเอากินหรือไม่ ไม่เอาเหรอ เอาหักอีก เอานี่นะนี่นะทำแท่งเล็กๆให้แล้วนะ เอาสีเขียวสิสีเขียว เอาไม่เอาอีก เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว งำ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  บักหลา เร็ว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 ปะเต่าเร็วเร็วเร็วลูกหลาเร็ว โอ้ขนมอาหารเม็ดเฮียป่ะ ลูกหลาอีพ่อ เอา ดันทิ้ง ดุนทิ้ง เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเอาลูกหลา เอาหนีเสย หนีเสยเลยรำคาญแม่ โอ้งอนงอนงอน งอนไปนอนตรงนู้นแม่จะกวนผมนะครับผมจะพักผ่อนครับ แม่ครับอย่ากวนผมนะครับ นอนเฝ้าขนมนะนอนเล่นอยู่ตรงนี้นะ นมเปรี้ยวครับคนเก่งของแม่นะครับนอนเล่นอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อน ขอบคุณครับแม่ที่ป้อน อาหารเม็ดผมครับผมจะกินข้าวตอนบ่ายๆครับ มองอะไรลูกมองอะไร มองไปบ้านป้าซอเหรอ นู่นมองไปบ้านป้าซอนู่นนะคะ ขอบคุณครับผม ทุกแม่ๆครับ ที่เอ็นดูผมนะครับแม่นุนาถ่ายนมเปรี้ยวครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อัปเดตสายนี้ครับผม